เลยกันไม่ทันการ เปรตผีนั้นมันขายชาติอนาถที่ นักการเมืองเปลืองภาษีไม่มีดีแผ่นดินนี้ถูกยีย่ำจนหนำใจ ปากกับใจไม่ตรงกันเลวสรรหาไรจัญญาพาชั่วรู้ตัวไหม อูตะเภาเราต่อต้านในทันใด ไม่ยอมให้ใช้ฐานทัพมาจับจอง คาราบาวเขายังรู้พวกหมู่มาร ว่าไอ้กันอันตรายมันหมายจ้อง พลังงานอันดามันที่ฝันจอง ชั่วสอดคล้องผองแช่งชักคราบนักบุญ ผู้นำไทยไปตกลงงุนงงนัก ชั่วประจักษ์มักโกงกินไทยสิ้นสูญรีบถอยไปไอ้นาซ่าแสนอาดูล ชั่วเพิ่มพูนสูญสิ้นแผ่นดินกัน หลายร้อยปีที่จีนไทยมีไมตรีเราน้องพี่ที่เกิดสุขเฉิดฉัน โลกอิสลามล้ำเลิศชูเชิดกัน ความสัมพันธ์นั้นผู้นำคิดทำลาย ขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพูดได้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะรีเสียงโทรทัศน์นะคะ ท่านผู้ชมคะ
เรื่องพร
สวัสดีค่ะค่ะ นมัสการค่ะพระคุณเจ้า
ได้เรื่องก่อน คุณโยมทั้งสอง คือเป็นอย่างนี้นะอาตมาจะเปรียบเทียบตัวเราเหมือนรถคันหนึ่ง เรื่องพร
ค่ะท่านค่ะ
ไปยังคุณโยมทั้งสอง รถคันหนึ่งประกอบด้วยล้อสี่ล้อใช่ไหม
ค่ะ
นะที่นี้ตามหลักพุทธศาสนาเนี่ย ต้องกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลสี่จำพวก นะสี่จำพวกก็หนึ่งบิดามารดาเปรียบเหมือนรถล้อซ้าย ล้อซ้ายหน้า ครูอาจารย์ เหมือนล้อขวาพระเจ้าแผ่นดินเหมือนล้อซ้ายหลัง
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเหมือนล้อซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมจึงเป็นรถคันหนึ่งในหลักที่แท้จริงเราอยากจะจัดชมรมสมาคม
ค่ะ
ขึ้นมาใหม่ให้เกิดความเข้าใจว่าเราจะถามว่าถ้าเราไม่มีพ่อแม่เราเกิดได้ไหม แต่ไม่ยอม
ค่ะท่าน
ดังนั้นบ้านเมืองที่เกิดอยู่ได้จนทุกวันนี้ก็คือสถาบันมหากษัตริย์คู่กับทหารการสร้างบ้านสร้างเมืองมาแต่มีไม่กี่คนคิดจะมาทำลายล้างในการสร้างบ้านใหม่เมืองใหม่ที่ว่ารัฐไทยใหม่พวกนี้ถือว่าเลวร้ายเลวแสนเลวเลวยิ่งกว่าเลว คำว่าเลวบางสิ่งบางอย่างยังมีของดีไว้ใช้ได้เรียกช้างตายเหลือมาเหลืองาเขาหนังใช่ไหมคนตายอย่างก็มีความดีทีนี้ไม่กี่วันคนเราก็จะต้องตายนะมันไม่มีใครไม่ตายแต่ไม่กระทำความดีอยากจะเป็นประธานาธิบดีโอ้ยความคิดที่อับปีอับชาติทีนี้ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยโดยเฉพาะว่าการเมืองก็ดีการเรียนก็ดีการอะไรก็ดีการศึกษาประวัติเรียกว่าไอ้ทักษิณมันจะทำลายประวัติศาสตร์มันก็อีหนูเดินมาสอนให้เด็กใช้อะไรแท็บเล็ตตั้งแต่เยาว์วัยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นการทำลายระบบเนี่ยทำลายระบบอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นท่านทั้งหลายที่ได้ฟังรายการและอยู่ทั่วไปว่าเราจะต้องออกมาต่อสู้ในหลักที่แท้จริงคำว่าถนนเนี่ยเป็นที่เดินของรถ
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่น้ำเป็นที่เดินของเรืออากาศเป็นที่เดินของเรือบินเพราะการแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่มีใครเขาด่าว่าได้แต่การแสดงมีบรรทัดฐานโดยสูงสุด กฎหมายมาตรา 112 ปกป้องสถาบันเราในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์นี่ในหลักพุทธศาสนาเมื่อพระกระทำปาฏิโมกข์อยู่ พระเจ้าพระมหากษัตริย์เสด็จนี่ต้องหยุดนะเห็นไหมขนาดพวกพระยังต้องหยุดเลยต้องหยุดแล้วเสด็จ
ค่ะ
เนี่ยฉันใดเมื่อท่านสาธุชนคนทั้งหลายก็อยากให้จัดต่อไปนี้จะต้องให้จัดรายการยังทำอยู่การกระทำความดีแล้วปีนี้ไม่ช้าเกินไปนะมีคนทั้งหลายบางครั้งก็ว่าจะมาอะไรจะออกไหมไม่จะออกมามันปีนี้มันต้องออกแน่นอนแต่ต้องออกก็ต้องบอกคนทั้งหลายให้เข้าใจว่า เมื่อเรามีปู่ย่าตายายเราเกิดมาถึงแก่ฉันมาตัวเรานี้พระพุทธเจ้าพระมหากษัตริย์การสร้างเมืองไทยในนามสยามเพิ่งมาเปลี่ยนไทยเมื่อ50 ปีนี่ใช่หรือไม่สยามจึงเป็นเมืองยิ้มของคนทั้งหลายในโลกให้กลับคืนสู่มาเขาฝากความเห็นเขาจะเริ่มพอ
ค่ะ
ครับนมัสการครับท่านครับ
นมัสการค่ะท่าน ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญพูดได้เลยค่ะ
ครับก็คงจะพูดนิดเดียวนะครับว่า ผมไม่ค่อยประทับใจทหารเท่าไหร่ช่วงนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทหารเหมือนกับว่าไม่ได้ทำหน้าที่นะครับผม ทหารนี่บางทีขณะนี้นะครับเรียกว่าประชาชนเขาก็ไม่ค่อยที่จะ ยังไงดีให้ความเชื่อถือนะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทหารที่เขาทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะผมคิดว่ามันจะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับทางด้านของประชาชนได้มากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะรักษาในส่วนของการเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับซึ่งก็คงจะเป็นหน้าที่หลักใหญ่โดยของทหารเขานะครับแต่ดูเดี๋ยวนี้แม่ทหารมันรู้สึกจะย่อหย่อนไปหน่อยหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยต้องออกมา
ค่ะ
พูดจาแทนซะหมดแล้วเนี่ย นะฮะไอ้ฝ่ายทำร้ายก็ทำร้ายไปแต่ฝ่ายที่เขา ยกย่องเขาก็ทำกันเต็มที่แต่ทหารซึ่งผมว่ามีหน้าที่โดยตรงเนี่ยน่าจะขยันขันแข็งมากกว่านี้นะฮะน่าจะเข้มแข็งมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะถ้าหากว่าที่ผมบอกนั่นแหละเวลาที่ ดูทหารเขาสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะพวกที่
ค่ะ
ใหญ่ๆโตๆพูดยาวๆเนี่ยนะฮะ พอฟังไปนี่นะ แล้วก็เราปิดเสียงทีวีเนี่ยเราก็ทำเสียงเมี่ยวเมี่ยวเมี่ยว <laughs> มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือมันไม่มีอำนาจอะแล้วก็มันไม่มีความจริงใจเนาะทหารนี่เหมือนเสือนะแต่ว่าถ้าร้องออกมาเป็นแมวเนี่ยแหมความนิยมของประชาชนหมดเลยครับ ผมก็เลยที่อยากจะบอกว่าความคิดเห็นประชาชนในขณะนี้เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันทหารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หมดแล้วจริงๆจบแล้วจริงๆแล้วจะทำกันยังไงครับเนี่ยแหละครับเพราะว่า ทหารเนี่ยนะฮะเอาเนี่ยท่านเป็นทหารอากาศเนี่ยนะฮะนี่ที่ส่วนใหญ่ท่านจะฟังว่าผมพูดถึงทหารบกนะฮะแต่จริงๆเนี่ยทหารเนี่ยนะครับ จบมาจากโรงเรียนนายร้อยใช่ไหมครับแล้วก็เป็นร้อยตรีพอสักพักหนึ่งเป็นร้อยโทร้อยเอกใช่ไหมเข้าอบรมเสเป็นพันตรีแล้วก็ไปเป็นผู้บังคับกองพันก็อบรมชั้นนายพันนะฮะ
ค่ะ
พอสักพักหนึ่งก็ไปเป็นนายพลก็อบเรียนวปอผมถามว่าถ้าทำตัวลักษณะแบบเนี้ยสถาบันของท่านเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่คุ้มค่าเนาะ
ค่ะ
ผมมองดูว่ามันไม่คุ้มค่านะก็เลยอยากที่จะให้ทหารเนี่ยปรับตัวให้มีความเข้มแข็ง นะครับนี่ก็เตือนกันคุยกันนะความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ทหารมีความเข้มแข็งก็คือว่าทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะปกป้อง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ เพราะว่าตอนเนี้ยก็เห็นอยู่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยทั้งภาคทางตะวันออกทางใต้เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาก็คือมีการลุกล้ำดินแดนอะไรกันเนี่ยถ้าทหารเข้มแข็งเนาะมันก็ ไม่ต้องประชาชนไม่ต้องออกมาเย้ยวๆแบบนี้
ค่ะ
นี่แหละครับก็เลยฝากไว้เสียดายฮะทหารยุคนี้เป็นอะไรไปเอ่ย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับก็จะรับไปเพื่อจะถ่ายทอดไปอีก นะครับช่วงหนึ่งนะครับไปให้
ค่ะ
เพื่อนๆทหารได้รับรู้นะครับแต่เรียนนิดนึงว่า
ค่ะท่าน
ในทหารเก่าๆนะครับเยอะนะครับที่ยัง มีความรักชาตินะครับมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์มีความเป็นห่วงใยประเทศชาติไม่แตกต่างกับท่านนะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามกันหลายวิธีนะครับแต่ก็จะรับฟังที่ท่านได้กรุณา
แสดงความคิดเห็น
แสดงความคิดเห็นแล้วก็เหมือนกับพ้อต่อว่ามาเล็กน้อยนะครับเพื่อจะถ่ายทอดไปให้ในทหารรุ่นน้องๆเขารับทราบว่าประชาชนเขาคิดอย่างนี้แล้วนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะท่านค่ะสุดท้ายของรายการค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านบอกกับประชาชนว่าแล้วประชาชนจะร่วมที่จะพิทักษ์รักษาประเทศไทยเอาไว้ไม่ให้เป็นรัฐที่ล้มเหลวจากการเมืองอุบาทได้อย่างไรคะท่าน
ครับ คือ ผมก็เรียนกับท่านผู้ชมผู้ฟังมาหลายครั้งนะครับว่าท่านจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
ค่ะ
ศึกษานะครับยอมที่จะต้องศึกษาอ่านนะครับแล้วก็ยอมเสียเวลาเล็กน้อยนะครับที่จะฟังจากหลายๆกระแสและเอากระแสเหล่านั้นเนี่ยมา วิเคราะห์ดูว่ามันเป็นผลดีหรือผลร้ายแต่ประเทศชาติผมว่า ไม่ว่าจะมีระดับการศึกษาระดับไหนนะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับมีศักยภาพในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณความฉลาดทั้งนั้นแหละครับมีคนไม่จบนะครับป.4 เป็นมหาเศรษฐีในประเทศไทยเนี่ยหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าได้บอกกับตัวเองว่าโอ้ยฉันไม่มีความรู้หรอกฉันจะไปศึกษาอะไรได้นะครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณด้วยตัวของท่านเองแล้วคิดว่าการเมืองขณะนี้มันเป็นการเมืองอุบาทจริงหรือไม่นะครับการที่คนมาบอกว่าโกหกเล็กน้อย
ค่ะ
ไม่เป็นไร มันเลวร้ายไหมเพราะว่า โกหกอ่ะมันก็ผิดศีลมันก็เป็นการทำลายสัจจะของตัวเองอยู่แล้วมันเป็นการทำลายโครงสร้างของความดีงามของสังคมอยู่แล้วนะครับหรือมีรัฐมนตรีมาบอกว่า
ค่ะ
อนุญาตให้ โกงได้ 20% อีก 80% ประโยชน์ก็ตกกับประชาชน อันนี้มันก็เลวร้ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีหรอกครับประเทศไหนในโลกนี้ที่จะกล้าพูดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมกำลังจะเรียนก็คือว่าขอให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้มีวิจารณญาณคิดอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ตรึกตรองนะครับแล้วก็ต้องต่อสู้เหมือนกับ ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าอย่ากลัวเลยต้องไม่กลัวครับต้องไม่กลัวครับเราต้องไม่กลัวนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรากลัวนั้นน่ะมันยังไม่มาถึงเลยสิ่งที่เรากลัวคือความล่มสลายของประเทศไทยนะครับความกลัวที่เราควรกลัวก็คือพี่น้องคนไทยจับอาวุธแล้วฆ่ากันอย่างทารุณนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะกลัวปัจจุบันนี้อย่าไปกลัวครับนะตราบใดที่ยังมี
ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่รักชาตินะครับยังมี คนอย่างเช่นคุณพัชชาและ
ค่ะ พวกเราทุกคนที่ช่อง 13 สยามไทย
ครับ ถูกต้องครับมี
รวมถึงประชาชน
ครับ
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับที่ยังมีความ รักชาติจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
ค่ะ
มีความรักประชาชนมีความต้องการจะเห็น ประเทศนี้มีความสงบสุขนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นที่เป็นความจริงใจนะครับไม่ต้องกลัวครับ นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับ
ค่ะท่านค่ะก็ชาติไทยจะคงอยู่นะคะก็ต้องด้วยพลังของคนไทยทั้งชาตินะคะที่มีความจงรักภักดีค่ะต่อชาติศาสน์กษัตริย์ไทยนะคะเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรประเทศไทยของเราเราก็จะต้องมุ่งมั่นแล้วก็มุ่งหมายที่จะทำให้ชาติของเราคงอยู่ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะและท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแสดงความคิดเห็นและรับชมรายการลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองสวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่